สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้าวันนี้รู้สึกน้ำมันจะ แปลกๆน้ำขุ่นนะ แต่ไม่ได้ขุ่นแดง แต่เป็นเรียกขุ่นยังไงดีอะ ขุ่นนวลๆเนี่ย แต่นี่น้ำมันใกล้จะหยุดแล้วมันก็ ใกล้จะเริ่มใสแล้วแต่ข้างล่างก็จะเป็นตะกอนนะ เป็นตะกอนขี้เลนอ่ะเพราะว่าน้ำลงมาจากข้างบนเยอะ นี่เห็นไหมกุ้งเริ่มขยับกินหน่อยๆเห็นไหม สังเกตที่หลอดขาวๆนะถ้ากุ้งกินหลอดก็จะมีลักษณะแบบนี้ และน้ำก็หมุน ปั่นป่วน เนี่ยน้ำข้างในไหลขึ้นวนไปวนมาอยู่เงี้ยเพราะน้ำมันดันกันอยู่ น้ำมันดันกันมันก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้ มาชมลุงเหน่งตกกุ้งดีกว่า อ้าว เดี๋ยวหมดไปแล้วมั้ง ลาก มันลากแต่มันดูที่มันกินป่ะ นั่นไง แหว่งไปหน่อย สีหน่อยแค่นี้พอ ประหยัด <laughs> เพิ่งจะลงได้2 คันเองเนี่ย นี่ ยกเลยไม่ต้องรีรอ และก็ไม่ต้องลีลา นี่ มาแล้วตัวที่2ตัวแรกไม่ได้ถ่ายไว้ น้ำมันอ่อนน้ำมันจะลงหรือมันจะขึ้นมันจะหมุนอยู่อย่างนี้แหละ น้ำมันใกล้ขึ้นแล้วแหละ พอดีช่วงจังหวะน้ำจะหยุดแล้วน้ำทางปากอ่าวทะเลมันดันเข้ามาแล้วก็ น้ำทางข้างบนมันไหลลงมา ก็เลยมาปะทะกันทำให้น้ำมันจะหมุนวนอยู่อย่างเงี้ยสักพักใหญ่ๆอ่ะ สักพักใหญ่ๆเดี๋ยวก็ขยับขึ้น ขยับขึ้นก็อาจจะไม่ค่อยแรงมาก เพราะปกติแล้วถ้าไม่มีน้ำดันกันนะน้ำขึ้นปกติมันจะไหลแรง แต่ถ้าช่วงน้ำเทิมก็จะไหลอ่อน ไหลเอื่อยๆ มาอีกแล้ว มั่นใจในชิงหลิวมั่นใจในนางลอย นี่ มาอีกแล้ว ช่วงนี้มีแต่กุ้งไข่เยอะ กุ้งไข่สีแดงๆส้มๆสีน้ำตาล มันยังไม่ดำ ถ้าดำๆลุงเหน่งก็จะปล่อย แต่ถ้าหน้ามืดขึ้นมาก็ไม่ปล่อย <laughs> เพราะตั้งใจไว้ปีหนึ่งจะปล่อยกุ้งสัก200ตัวหรือ200กว่าตัว ปีนี้ก็ปล่อยไปแล้วประมาณ200กว่า แต่ก็จะปล่อยเรื่อยๆถ้าเจอนะถ้าเจอกุ้งไข่ดำๆก็จะปล่อยเรื่อยๆ ที่ผ่านมาก็ปล่อยกุ้งไข่ตัวเล็กกุ้งไข่ตัวใหญ่สีส้มบ้างสี ออกอมม่วงๆบ้างสีดำบ้างก็ปล่อยหมดแหละ ปล่อยเพื่อสุขภาพ <laughs> มันเกี่ยวกันเปล่าไม่รู้ ปล่อยวันนี้วันหน้าอาจจะมีเยอะกว่านี้ มาอีกแล้ว ตกนางลอยน้ำลึกเนี่ยสุดๆแหละ มันเป็นอะไรที่ท้าทายมาก นี่แน่ ท้าทายจริงๆ อ๋อต้องนิ่งต้องนิ่งต้องนิ่งต้อง เต็มปาก หย่อนไปไม่ทันอะไรอันนี้กินติดแล้ว งงยังไงก็ไม่รู้ หลุดไปแล้ว แต่ยังไม่ทันกินดีละมั้ง นั่นไงว่าแล้วเหยื่อยังนี่อยู่เลย หย่อนไปก็เอาเลยไง อันนี้ของจริงมาแล้ว นี่ก็เพิ่งจะหย่อนไป นี่ ติดหนวด ติดไปเรื่อย เบ็ดอะไรก็ไม่รู้ ติดมั่ว แล้วมันดึงอีกแล้วยิกยุกยิก ยุกยิกเมื่อไหร่ ยกได้ อ้าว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  ตัวไม่ใหญ่นะอาศัยยกมัน <laughs> ช่วงนี้ตัวใหญ่ไม่เจอเลยอ่ะเจอแต่ตัวละขีดขีดหน่อยๆแบบเมื่อกี้เนี่ย นี่ก็เป็นกุ้งไข่อีกแล้ว แต่ก็ขายได้อะ ตอนนี้ต้องเอาหมด เพราะว่ารายได้ไม่เพิ่มเลย มาเจอ น้ำแบบนี้กุ้งหายาก ตกกุ้งมันก็ต้อง มีทักษะมีความรู้ มีประสบการณ์ ไม่งั้นก็เอาตัวรอดยาก มัวแต่ไปตกตามชาวบ้านเขา มันก็รอดยาก เราต้องหาประสบการณ์เองหาหมายหาแหล่ง ต้องหาเอง เหมือนที่ลุงเหน่งหานี่แหละ ไม่ได้ไปชุบมือเปิบกับใคร เพราะว่าไม่ชอบ อะไรที่ท้าทายแล้วก็ สร้างหาด้วยตัวเองมันภูมิใจดี ไม่ต้องให้ใครเขาพูดได้ ความรู้ต้องคู่ประสบการณ์ นั่นแหละ สิ่งที่ดีที่สุด ไม่มีใครเก่งแต่เกิดหรอก เพียงแต่ว่าเราต้อง หมั่นขยัน มีมานะ มีความที่อยากจะใฝ่รู้นั่นแหละ เราถึงจะเก่ง ถ้าไม่งั้นก็คอยตามตูดชาวบ้านเขา พอตามตูดชาวบ้านเขาเขาเอาไปกินหมดแล้วอ่ะพอเราตามตูดก็ ไม่พอกินอ่ะ เหมือนกับการค้าขายก็เหมือนกัน การหลุดไปแล้ว การค้าขายอ่ะถ้าเรา คิดค้น เริ่มก่อน อาหารบางชนิดเนี่ยมันไม่ค่อยมีคนขายอ่ะ เราก็ต้องคิดทำอะไรที่มัน แปลกแหวกแนว ทำแล้วดีอร่อยกินได้ คนนิยมคนเริ่มชอบอะไรอย่างเงี้ย เราต้องคิดค้นด้วยตัวของเราเอง บางทีนะทำอย่างเดียวกันอาหารนะแต่สูตรไม่เหมือนกัน ความอร่อยก็จะแตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นเราต้องคิดค้นเองหาเอง ทำก่อนไม่ต้องไปตามตูดเขา เขาขายรวยไปแล้วเราไปตามตูดเขาก็ เป็นหนี้สิ เพราะมันขายไม่ดีอ่ะได้ก็อาจจะไม่ดี แต่บางคนดวงเขาดีนะ ดวงเขาดีเพราะว่าเขาใช้เวลานานเขามีทุน ตามตูดเขาแต่สถานที่มันเหมือนกับว่าฉลกมันถูกกันอ่ะ อันนั้นก็รอดไปแต่1 ใน 100 1 ใน 1000นอกนั้นเน่า <laughs> เก่งต้องเก่งด้วยความสามารถและสมองตัวเอง นั่นแหละถึงจะเรียกว่าคนเก่ง ไม่ใช่ไปเลียนแบบเขา อันนี้มันเก่งของคนอื่น อันนั้นเราไม่เก่งเราทำได้แต่เราก็ไม่เก่ง มันไม่ได้คิดค้นเอง อะไรที่เราคิดค้นเอง สร้างเองทำเองเนี่ยสุดยอด กุ้งพอมีตัวนะแต่ขึ้นอยู่กับเราแหละ จะรู้ที่รู้ทางรู้หมายหรือเปล่า บางทีนะรู้หมายนะไปหมายนั้นก็ไม่เจอตัวก็มีเยอะแยะ หาไม่ได้เลย ที่ออกมาตกไม่ได้เลยก็มี เพราะว่าเราต้องเข้าใจเรื่องน้ำด้วย ทีจังหวะกุ้งไม่กินก็จบข่าวเหมือนกัน เหมือนน้ำข้างล่างมันเริ่มจะขยับขึ้นนะ แล้วมันทำให้ กุ้งชะงักไปเลยเนี่ย กุ้งชะงักกุ้งไม่กิน ยกดีๆมันก็ไม่ติด เหมือนกับไปทำให้มันรู้ตัวแล้วมันรีบปล่อย ต้องยกเลย ตกน้ำลึกต้องเป็นอย่างนี้แหละ แปลก ลากตั้งนานยกไม่ติดยกตรงเดชติดทั้งนั้น มาอีกหนึ่ง มาอีกแล้ว กับข้าวมาแล้วครับกับข้าว พอน้ำไหลแล้วกุ้งก็กินอยู่แนวเดียว กินคันสองคันนอก ลากอยู่แค่นั้นข้างในไม่เอาเลย ใช้เบ็ดลอกมันดีอย่างนะกุ้งจะกินไม่กินไม่รู้ เอาที่ลุงเหน่งตกนะ ถ้า จังหวะยกมาแล้ว เบ็ดมันไปเกี่ยวอ่ะไม่ว่าส่วนไหนก็ มันก็จะติดอ่ะ ทีนี้ถ้าโดนขาแรงไปหน่อยอาจจะหลุด บางทีก็ได้หนวด คือไม่ต้องรอให้กุ้งกิน แค่มัน คาบเหยื่อแล้วเดินเนี่ยมันยังไม่ทันกินเนี่ยเรายกสวนมาเนี่ย มีโอกาสติดอยู่ สังเกตได้ตรงที่ว่าเวลาได้ขึ้นมาติดหนวดมั่งติดขามั่ง ติดข้างแก้มมั่งอะไรแบบเนี้ย ประจำแหละเหน่งได้แบบนั้นอะ บ่อยมาก มากกว่าที่จะเข้าปาก วันนี้มาให้ดูตกนางลอยเฉยๆแต่มาแค่มาไม่ทันน้ำแต่ก็ยังได้ดู ตกนางลอยน้ำลึก โอเควันนี้ก็ น่าจะพอแค่นี้ก่อนเพราะน้ำเริ่มจะแรงแล้ว น้ำเริ่มจะแรงแล้วลุงเหน่งก็ขอ หยุดไปแต่เพียงแค่นี้ก่อน น้ำไหลเริ่มแรงนางลอยเอาจะไม่อยู่แล้ว โอเคครับไว้คลิปหน้าค่อยพบกันใหม่ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่าน โอเคครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีเงินใช้สุขภาพแข็งแรง ขอเฮงเฮงรวยๆมีโชคมีลาภสมความปรารถนาเด้อบ๊ายบาย